สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับภาษาเสียงสำเนียงเพชรบุรีกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็น EP พิเศษนะครับ วันนี้เรา จะพาทุกท่าน มา ชม นะครับ การขึ้นตาล ของเด็กหนุ่ม นะครับ จังหวัด เพชรบุรีนะครับ ที่นั่งข้างๆผมนี้นะครับ ก็คือ หนุ่มที่ขึ้น ต้นตาลนะครับ แล้วก็ทำ น้ำตาลโตนด ด้วยตัวของตัวเองนะครับ ให้น้องแนะนำตัวน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนายอัธนัย ณทเวศ
อายุเท่าไหร่ครับ ตอนนี้
อายุ24
คิดยังไงถึง ขึ้นต้นตาลครับ
ชอบครับ
เวลาขึ้นตาลน้องก็ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรไปบ้างอะ
มีเอาพยอมใส่กระบอกแล้วก็ เอาไป เก็บน้ำตาลแล้วก็เอาไปหลองแล้วก็เอาของ ก้าวหลงแล้วก็เอาของไม้ หลองโต
เราต้องลองประมาณกี่วันหรือว่ากี่คืนถึงเราจะสามารถนำน้ำตาลลงมาได้
คืนนึงแล้วก็ทอดตอนเช้าก็เอากระบอกเที่ยงไปลองต่อ
แล้วพอเราจะได้น้ำตาลมาแล้วในวันนั้นนะเรา มีวิธี ทำอย่างไรถึงได้เป็นน้ำตาลโตนด ได้อะ
เอามาเทใส่กระทะแล้วก็ติดไฟ ต้มให้พุ่ง จนมวบหมดแล้วก็ พอพุ่งเสร็จบ้า พอบ้าแล้วก็โลด พอโลดแล้วก็ พัวแล้วก็เอามาเคี่ยว แล้วก็เอามากวน
มันจะกลายเป็นน้ำตาล แล้วในเวลาขึ้นตาลอย่างเงี้ยเราต้องมีวิธีอย่างไรบ้างหรือว่าเราต้องขออนุญาตต้นตาลอย่างไรบ้างในการขึ้น
แล้วก็ ยกมือขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าดังเจ้าเดิม บอกขอ นำขอทานขอขี้ขอเยี่ยวขอให้แม่คุ้มครองป้องกัน
เรา อายุยังน้อยอย่างเงี้ย ทำไมเราคิดถึงที่จะขึ้นตาลนะทำไมเราไม่ไปทำงานอย่างอื่นล่ะ
ใจมันรัก
นะครับภาษาเสียงสำเนียงเพชรบุรีก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โปรดติดตามใน EP ต่อไปนะครับว่าเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับเราต้องขอขอบคุณน้องก๊อตด้วยนะครับ เราขอลาไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ